สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ จะเป็นการดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้า ผ่านแบบจำลองของแอปอินดี้ค่ะ เพื่อดูว่ามีโอกาสที่จะมีฝนตกที่บริเวณไหน จังหวัดไหนแล้วก็ช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ คลิปนี้ให้กดดูแบบเต็มจอค่ะ ให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ คลิปนี้เราจะดูฝนล่วงหน้ากันตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ภาพที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ค่ะ เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสามของวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ มาจนถึง สามทุ่มนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ จะเห็นบริเวณของหย่อมความกดอากาศต่ำผ่านปลายแหลมยวนค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะลงสู่ทะเลอ่าวไทยนะคะ ต่อไปค่ะ วันนี้ไปเช็คเรดาร์ฝนนะคะ ในช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ มีฝนตกที่ไหนบ้างนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับภาคใต้ค่ะ มีฝนตกหนักนะคะ ก็จะเป็นตอนล่างค่ะ แถวยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะคะ ที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็ตกหนักบางแห่งค่ะ มีที่สงขลาบ้างนะคะ ที่แถวพัทลุงบ้างค่ะ ที่สตูลบ้างนะคะ บางจุดเป็นจุดเล็กๆ วันนี้มีฝนตกแต่ว่ายังถือว่าไม่ค่อยเยอะนะคะ แถวจังหวัดตรังก็มีบ้างค่ะ ขึ้นไปดูตอนบนค่ะ แถวช่วงกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกนะคะ อาจจะมีเมฆครึ้มๆบ้างค่ะ แล้วก็ในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ช่วงจังหวัดปราจีนบุรี นครราชสีมาค่ะ มีฝนตกนะคะ แล้วก็มีตกเล็กๆบางๆค่ะ ช่วงนครราชสีมาค่ะ ในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ นอกจากนี้ก็มีแถวอีสานตอนล่างมีนิดหน่อยแบบบางๆค่ะ แวบๆนะคะ ส่วนภาคกลางค่ะ แล้วก็ภาคเหนือ ไม่เห็นฝนนะคะ ถ้ามีก็ถือว่าน้อยมากค่ะ อันนี้ดูคร่าวๆนะคะ ไม่ได้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวไปเข้าเมนูฝนฟ้าเพื่อดูแนวโน้มของฝนล่วงหน้าค่ะ สิ่งที่เราต้องการดูวันนี้นะคะ ก็คือแนวโน้มของฝนล่วงหน้าจะมีฝนตกที่บริเวณไหนนะคะ จากแบบจำลองล่าสุด อย่าลืมว่าเราดูแบบจำลองวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอีกนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องของเวลาแล้วก็ตำแหน่งที่จะมีฝนตกนะคะ ก็เลยต้องมีการอัปเดตกันอยู่ทุกวันค่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วง สามทุ่มสี่ทุ่มนะคะ สำหรับประเทศไทยยังไม่ค่อยมีสีค่ะ ภาคใต้มีสีอ่อนๆ บริเวณช่วงสงขลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ อาจจะเป็นครึ้มๆหรือตกเบาบางค่ะ หรือว่าไม่ตกเลยก็ได้นะคะ ส่วนประเทศไทยตอนบนไม่มีสีค่ะ เส้นพาดผ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสี่ นะคะ อากาศเย็นๆค่ะ ในวันนี้ส่วนของภาคใต้นะคะ ถือว่าอากาศเย็นแล้วก็ครึ้มๆตลอดทั้งวันเลยค่ะ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะกำลังจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนนะคะ ไปดูช่วงตีสามวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ในส่วนของภาคใต้นะคะ ยังไม่มีสีเข้ามาเยอะเท่าไหร่ค่ะ เป็นสีอ่อนๆ ช่วงชายทะเลจังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานีค่ะ นครศรีธรรมราชมีนิดหน่อยนะคะ ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีปกคลุมค่ะ แล้วก็ในช่วงทะเลอ่าวไทยค่ะ จะเริ่มมีฝนตกแล้วนะคะ ไปดูกันที่ หกโมง เจ็ดโมงเช้าค่ะ ภาคใต้สียังไม่ค่อยเยอะค่ะ ช่วงเช้าฝนยังไม่ตกหรือตกน้อยนะคะ เป็นสีอ่อนๆปกคลุมช่วงนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานีค่ะ ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำหลังจากผ่านปลายแหลมยวนนะคะ ก็เริ่มสะสมพลังงานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนไทยตอนบนนะคะ ในช่วง เจ็ดโมงเช้าไม่เห็นสีค่ะ มีเส้นพาดผ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสี่ นะคะ ช่วงนี้อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นค่ะ สิบโมงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ช่วงชายฝั่งทะเลนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ฝั่งอ่าวไทยทั้งหมดนะคะ มีสีฟ้าปกคลุมค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ส่วนฝั่งอันดามันยังไม่เห็นสีนะคะ แถวจังหวัดตราดมีสีฟ้านิดนึงค่ะ ส่วนนอกจากนั้นไทยตอนบนไม่มีสีค่ะ เส้น เส้นความกดอากาศในช่วง สิบโมงเช้ามีเส้น หนึ่งพันสิบหก เข้ามานะคะ ไปกันที่ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะ จะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นนะคะ อาจจะเริ่มมีฝนบ้างในบางแห่งค่ะ หรือเริ่มครึ้มๆมากขึ้นนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ส่วนฝั่งระนอง พังงา ภูเก็ต ชุมพรค่ะ ไม่ ยังไม่มีสีนะคะ ในทะเลอ่าวไทยจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ใครที่เดินเรือขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ไปดูกันที่ช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายสามนะคะ บ่ายสามค่ะ ก็เห็นกลุ่มสีตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ ฝนเริ่มตกเยอะขึ้นแล้วนะคะ บ่ายสาม บ่ายสี่ หรือว่าช่วงเย็นๆค่ะ สีฟ้าปนเหลืองปกคลุมนะคะ ส่วนฝั่งระนอง ภูเก็ต ชุมพร พังงา ประจวบขึ้นไปยังไม่เห็นสีค่ะ รวมทั้งไทยตอนบนก็ยังไม่เห็นสีนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาสู่อ่าวไทยเต็มตัวแล้วค่ะ ไปกันที่ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำก็จะเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะคะ ฝนตกหนักค่ะ สีฟ้าปนเหลืองอยู่ช่วงจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นสีฟ้าอ่อนปกคลุมตั้งแต่ช่วงชุมพรตอนล่างนะคะ แถวหลังสวนลงไปค่ะ สุราษฎร์นคร ตรัง สตูล พัทลุง สงขลาค่ะ ส่วนปัตตานี นราธิวาสสีค่อนข้างน้อยค่ะ และประจวบขึ้นไป ชุมพรตัวเมืองขึ้นไปไม่มีสีรวมทั้งไทยตอนบนค่ะ ไปดูกันที่สามทุ่มวันพฤหัสค่ะ เห็นกลุ่มสีชัดเจนนะคะ เฉพาะช่วงตัวเมืองชุมพรลงไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สีฟ้าปนเหลืองที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช แล้วก็ระนองค่ะ ส่วนส่วนล่างจังหวัดสงขลาลงไปไม่เห็นสีนะคะ ในช่วงค่ำของวันพฤหัสไม่มีสีค่ะ แต่ว่าช่วงใต้ตอนล่างลงไปไม่เห็นสีเลยนะคะ รวมทั้งฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง สตูล กระบี่ไม่มีสีเลยค่ะ ประจวบก็ยังไม่มีสีเข้ามานะคะ รวมทั้งไทยตอนบนก็ยังไม่มีสีค่ะ ตอนนี้ในทะเลอ่าวไทยนะคะ ช่วงตอนกลางถึงตอนบนค่ะ มีฝนตกหนักค่ะ ไปดูเที่ยงคืนจะเข้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ จุดที่มีฝนตกหนักมากเลยนะคะ ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และนครศรีธรรมราชนะคะ บางส่วนค่ะ ในแบบจำลองวันนี้นะคะ เห็นจุดสีแดงที่บริเวณอำเภอท่าชนะ อำเภอท่าฉาง อำเภอไชยา แล้วก็ใกล้ๆหลังสวนนะคะ ติดไปถึงระนองค่ะ เป็นบริเวณที่เป็นสีเหลืองแดงนะคะ ของสุราษฎร์ธานีค่ะ นอกจากนั้นสีเหลืองที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รวมทั้งบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ เป็นสีเหลือง นอกจากนั้นนครศรีธรรมราชทั้งจังหวัด แล้วก็สุราษฎร์ธานีทั้งจังหวัดเป็นสีฟ้าปกคลุมค่ะ ส่วนฝั่งพังงากระบี่ตรังสตูลไม่เห็นสีนะคะ รวมทั้งพัทลุงสงขลาลงไปก็ไม่ค่อยมีสีเลยค่ะ ประจวบเริ่มมีสีเข้ามาแล้วนะคะ จังหวัดประจวบค่ะ เริ่มมีสีฟ้าอ่อนๆเข้ามาปกคลุมแล้วค่ะ ในช่วงเที่ยงคืนนะคะ ไปดูกันที่ตีสามตีสี่วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ คืนวันพฤหัสนี้นะคะ เตรียมตัวเลยสำหรับพี่น้องชุมพรสุราษฎร์นครค่ะ จะมีฝนตกหนักนะคะ สีเหลืองแดงอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ไปถึงระนองค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ บริเวณใกล้เคียงเหล่านี้นะคะ นาบอนทุ่งสงค่ะ แล้วก็ใกล้อำเภอเมืองใกล้ชะอวดค่ะ ก็คือสรุปของนครศรีธรรมราชนะคะ กระบี่พังงาค่ะ มีสีฟ้าเข้ามาบ้างค่ะ ชุมพรมีสีฟ้านะคะ ทั้งจังหวัดค่ะ เป็นสีฟ้าไม่ถึงกับเหลืองค่ะ ประจวบค่ะ มีสีขึ้นไปถึงไม่เกินหัวหินค่ะ ส่วนฝั่งระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ เริ่มมีสีเข้ามาปกคลุมบ้างแล้วนะคะ ในช่วงเช้ามืดวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ส่วนใต้ตอนล่างไม่ค่อยเห็นสีเลยค่ะ ไม่มีสีเลยนะคะ ไปดูกันที่ เจ็ดโมงเช้าค่ะ ภาคใต้ยังตกหนักนะคะ ทีนี้สีแดงอยู่ที่แถวจังหวัดชุมพรค่ะ ชุมพรหลังสวนนะคะ แล้วก็ไปถึงฝั่งระนองค่ะ หลังสวนสวี บ้านสอง บ้านบางสองเราค่ะ ใกล้ๆเกาะสองนะคะ เป็นจุดสีแดงค่ะ พาดผ่านตั้งแต่ชุมพรถึงระนองค่ะ สุราษฎร์ก็ยังมีโอกาสมีฝนตกหนักอยู่นะคะ นครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนจุดสีแดงอีกจุดนะคะ อยู่ที่แถวทุ่งสงค่ะ แถวใกล้รอยต่อจังหวัดกระบี่นะคะ ส่วนจังหวัดพังงา กระบี่ค่ะ ก็มีสีปกคลุมเหมือนกันค่ะ มีโอกาสฝนตกได้เหมือนกันนะคะ ภูเก็ตมีสีนิดหน่อยยังไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ค่ะ นอกจากนั้นตั้งแต่จังหวัดพัทลุงสงขลาลงไปนะคะ ไม่ค่อยมีสีปกคลุมค่ะ แถวนราธิวาสใกล้ชายแดนค่ะ อาจจะมีครึ้มๆหรือฝนตกบ้างนะคะ ประจวบมีสีปกคลุมค่ะ เกือบทั้งจังหวัดนะคะ ไปถึงระยอง จันทบุรี ตราดค่ะ แถวฝั่งภาคตะวันออกนะคะ ใกล้ชายทะเลมีสีปกคลุมค่ะ นอกจากนี้อีสานตอนล่างค่ะ อีสานตอนล่างช่วงจังหวัดสุรินทร์นะคะ เห็นสีปกคลุมในช่วงเช้าวันศุกร์ค่ะ สุรินทร์ แล้วก็อาจจะถึงศรีสะเกษหรือบุรีรัมย์ด้วยค่ะ นอกจากนั้นเหนืออีสานตอนบนภาคกลางไม่เห็นสีค่ะ ในบริเวณอ่าวไทยมีฝนตกหนักมากนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูช่วงประมาณ เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้าค่ะ สุราษฎร์ธานี ช่วงอำเภอไชยาท่าชนะท่าฉางยังมีสีแดงอยู่นะคะ ชุมพรมีโอกาสมีฝนตกหนักค่ะ ขึ้นไปถึงประจวบ ขึ้นไปถึงเพชรบุรีนะคะ แต่ว่าประจวบเพชรบุรีสีจะอ่อนกว่าค่ะ หนักสุดก็จะเป็นสุราษฎร์นครศรีธรรมราชค่ะ จุดสีแดงอยู่ที่แถวรอยต่อจังหวัดกระบี่กับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แถวใกล้ทุ่งสงค่ะ ในเรื่องของจุดสีแดงนะคะ อาจจะไม่แม่นแม่นยำเป๊ะนะคะ แต่ก็อยู่ในบริเวณจังหวัดนี้ค่ะ แถวจังหวัดพังงาค่ะ ก็มีสีเหลืองแดงผ่านไปด้วยนะคะ สรุปก็คือตั้งแต่ประจวบลงไปถึงนครศรีธรรมราชลงไปถึงจังหวัดกระบี่ค่ะ มีโอกาสมีฝนตกนะคะ ส่วนสงขลาพัทลุงลงไปสีปรากฏน้อยมากค่ะ ในช่วง เก้าโมงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ และภาคตะวันออกค่ะ ชลบุรี ระยอง จันทบุรีมีสีเหลืองเข้ามาค่ะ กรุงเทพปริมณฑลเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ แถวนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ค่ะ เป็นสีฟ้าปนเหลืองค่ะ ไปดูกันที่ช่วงเที่ยงวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะคะ สำหรับบริเวณเมื่อกี้ที่แอดมินบอกนะคะ ก็คือสุราษฎร์ธานีแล้วก็ระนองค่ะ สีเหลืองขึ้นไปที่ชุมพรประจวบด้วยนะคะ นอกจากนั้นสีเริ่มปกคลุมมากขึ้นลงไปถึงนราธิวาสค่ะ จากที่ตอนเมื่อกี้แถวใต้ตอนล่างไม่มีสีนะคะ ทีนี้มีสีเข้ามาแล้วค่ะ ในช่วงเที่ยงวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ตอนนี้ฝนก็จะเริ่มตกหนักตั้งแต่สุราษฎร์ชุมพรประจวบนะคะ เพชรบุรีราชบุรีสีอ่อนๆค่ะ รวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลเป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ ชลบุรีสีอ่อนๆค่ะ นครราชสีมาสีอ่อนๆค่ะ พังงา กระบี่นะคะ ส่วนภูเก็ตมีสีบ้างค่ะ ไม่เยอะนะคะ ไปกันที่บ่ายสามค่ะ บ่ายสามวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ สีปกคลุมตั้งแต่ประจวบถึงนราธิวาสค่ะ โดยโอกาสฝนตกหนักก็จะอยู่เป็นสีเหลืองนะคะ อยู่แถวที่จังหวัดประจวบค่ะ นครศรีธรรมราชค่ะ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ส่วนสุราษฎร์ธานีสีเหลืองไม่เห็นแล้วนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ในช่วงบ่ายของวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ จุดศูนย์กลางเริ่มที่จะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันค่ะ ภาคตะวันออกมีสีอ่อนๆนะคะ ระยอง ชลบุรี จันทบุรี ตราดค่ะ ภาคอีสานตอนล่างไม่ค่อยเห็นสีแล้วค่ะ ไปถึงที่ช่วงเย็นวันศุกร์ค่ะ ภาคใต้สีอ่อนลงค่ะ เหลือแค่สีฟ้าอ่อนปกคลุมตั้งแต่ประจวบลงไปถึงนราธิวาสนะคะ สียังค่อนข้างเต็มอยู่ค่ะ มีจุดที่เป็นสีแดงอยู่ที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ในช่วงหกโมงเย็นวันศุกร์ค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำลงสู่ทะเลอันดามันไปแล้วนะคะ ภาคตะวันออกเป็นสีอ่อนๆค่ะ อีสานแล้วก็กลางเหนือไม่มีสีนะคะ ไปดูกันที่ สองสาม ทุ่มค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่นะคะ สำหรับสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะ มีจุดสีแดงเกิดขึ้นนะคะ บริเวณบ้านนาสาร เมืองสุราษฎร์ธานีแถวพุนพินค่ะ แล้วก็มาถึงพระแสงฉวางท่าศาลา อาจจะถึงตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ในช่วง เอาเป็นว่าช่วงอยู่ในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่เป็นสีเหลืองแดงนะคะ ส่วนสงขลาลงไปเริ่มไม่ค่อยมีสีแล้วค่ะ ตรังสตูลก็เริ่มไม่ค่อยมีสีนะคะ พังงาภูเก็ตเริ่มไม่ค่อยมีสีแล้วค่ะ ชุมพรประจวบยังมีสีฟ้าปนเหลืองอยู่นะคะ ภาคตะวันออก ระยอง จันทบุรีตราดเป็นสีอ่อนๆค่ะ ส่วนไทยตอนบนจังหวัดอื่นไม่มีสีค่ะ ไปกันที่เที่ยงคืนค่ะ แถวสุราษฎร์นครยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่นะคะ แต่ว่าสีจากแดงก็จะลดลดลงมาเป็นเหลืองค่ะ สีฟ้าปนเหลืองปกคลุมตั้งแต่ประจวบชุมพร สุราษฎร์นครศรีธรรมราช แล้วก็แถวพัทลุงสงขลาบางส่วนค่ะ ส่วนยะลาปัตตานีนราธิวาสสีค่อนข้างน้อย รวมทั้งฝั่งอันดามันตั้งแต่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลไม่มีสีค่ะ มาที่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ ตีสี่ค่ะ สีอ่อนลงนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆ อยู่ช่วงชุมพรประจวบค่ะ นครศรีธรรมราชนิดหน่อยนะคะ ไปดูกันที่ เจ็ดโมงเช้าค่ะ สีฟ้าอ่อนๆที่ชุมพรประจวบเพชรบุรีราชบุรีค่ะ แล้วก็นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์สระแก้วนะคะ ช่วงภาคกลางตอนล่างด้วยค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ อาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มๆค่ะ หรือฝนเบาบางนะคะ ภาคใต้ส่วนใหญ่ฝั่งอันดามันไม่มีสีค่ะ ฝั่งอ่าวไทย ก็สีน้อยมากนะคะ เป็นแค่สีอ่อนๆแถวใกล้ชายทะเลของนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาค่ะ ไปดูกันที่ สิบโมงเช้าค่ะ ก็ยังเห็นสีอยู่บริเวณชุมพรประจวบเพชรบุรีค่ะ ฝั่งนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลามีสีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ฝั่งพังงาแทบจะไม่ค่อยเห็นสีเลยค่ะ รวมทั้งใต้ตอนล่างสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสก็ไม่เห็นสีแล้วค่ะ หลักๆก็จะอยู่ช่วงชุมพรประจวบขึ้นไปนะคะ ที่ยังมีโอกาสมีฝนอยู่ค่ะ ภาคอีสานนะคะ ตั้งแต่สระแก้ว นครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์อาจจะมีครึ้มๆหรือตกเบาบางบ้างค่ะ บ่ายค่ะ เริ่มมีสีกลับเข้ามานะคะ ตั้งแต่ประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชค่ะ สีฟ้านะคะ ปกคลุม จังหวัดกระบี่ตรัง แล้วก็พัทลุงสงขลาด้วยค่ะ ภาคตะวันออกสีอ่อนๆค่ะ ภาคกลางสีอ่อนๆเข้ามาบ้างนะคะ ไม่เยอะค่ะ ไปดูกันที่ช่วงบ่ายสามค่ะ บ่ายสามวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ค่ะ สีกลับเข้ามาเต็มพื้นที่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สีฟ้าปนเหลืองเน้นตั้งแต่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์นครศรีธรรมราช พังงากระบี่ตรังสตูล สงขลา ยะลา นราธิวาสค่ะ ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันเสาร์นะคะ ภาคตะวันออกค่ะ มีสีอ่อนๆแถวใกล้ชายทะเลค่ะ กรุงเทพปริมณฑลมีสีอ่อนๆค่ะ อุบลราชธานีศรีสะเกษมีสีอ่อนๆค่ะ รวมทั้งภาคเหนือ มีสีอ่อนๆเข้ามานะคะ อาจจะดูครึ้มๆบ้างค่ะ มีเมฆมากขึ้นนะคะ ช่วงค่ำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ค่ะ สีก็จะอ่อนลงสำหรับภาคใต้ค่ะ แต่ก็ยังมีปกคลุมอยู่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนะคะ ลงไปถึงนราธิวาสค่ะ มีโอกาสตกเยอะสุดน่าจะเป็นช่วงสงขลาลงไปนะคะ ไปดูกันที่ สามสี่ ทุ่มค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ ภาคใต้ตอนบนสีจะน้อยลงค่ะ แต่ช่วงสงขลายะลา นราธิวาส สตูลช่วงนี้อาจจะยังมีฝนอยู่ได้ค่ะ ส่วนไทยตอนบนไม่มีสีแล้วนะคะ จนมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สีก็จะอ่อนลงค่ะสำหรับภาคใต้นะคะ สีก็จะเริ่มน้อยลงค่ะ มีบ้างนะคะ อันนี้จะให้อัปเดตกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปเมื่อวานทำแบบดูยาวๆไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูก็ย้อนไปดูได้ค่ะ ขอให้พี่น้องทางภาคใต้นะคะ ที่อยู่ในจังหวัดที่แจ้งไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะเน้นสุราษฎร์นครศรีธรรมราช ชุมพรค่ะ พัทลุงสงขลาช่วงนี้นะคะ จะมีฝนตกหนักมากค่ะ ขอให้เตรียมรับมือกันด้วยนะคะ ใครที่เจอน้ำท่วมบ่อยๆค่ะ เตรียมตัวกันได้แล้วนะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะ จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ แล้วก็ดูแนวโน้มของฝนให้ล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ ทุกตำแหน่งก็จะพยากรณ์ฝนตั้งแต่ช่วงค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ สถานที่แรกค่ะ สิชล นครศรีธรรมราชค่ะ เริ่มมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ สิบโมงเช้า สอง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ บ่ายโมง สี่ มิลลิเมตร หนึ่งทุ่ม สิบ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็สี่ทุ่ม แปด มิลลิเมตรค่ะ ก็คือมีโอกาสที่จะมีฝนตกได้ในช่วงเย็นถึงค่ำนะคะ ส่วนวันศุกร์เสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ค่ะ จากนั้นวันอาทิตย์วันจันทร์ค่าฝนก็จะน้อยลงค่ะปะทิวชุมพรค่ะ วันพฤหัสไม่มีค่าฝนนะคะ แต่ว่ามีเมฆครึ้มๆเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ในช่วงเช้ามืดของวันศุกร์ค่ะ ก็จะเริ่มมีค่าฝนนะคะ โดยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ ส่วนวันจันทร์ไม่มีค่าฝนนะคะ ไปกันที่สงขลาสะเดาค่ะ ในวันพฤหัสมีค่าฝน สองถึงสี่ มิลลิเมตร ในช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะ ส่วนช่วงเช้าก็เป็นเมฆครึ้มๆค่ะ วันศุกร์เสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ค่ะ ส่วนวันอาทิตย์ค่าฝนน้อยลงค่ะ ควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ ในช่วงเช้าครึ้มๆนะคะ แล้วก็เริ่มมีค่าฝน หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร ในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ วันศุกร์เสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตก ส่วนอาทิตย์จันทร์มีค่าฝนแต่ว่าน้อยลงค่ะ ควนพังร่อนพิบูล นครศรีธรรมราชค่ะ วันพฤหัสมีค่าฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงดึกเลยนะคะ บ่ายโมง สอง มิลลิเมตรค่ะ สี่โมงเย็น สี่ มิลลิเมตร หนึ่งทุ่ม หนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็สี่ทุ่ม สาม มิลลิเมตร จากนั้นก็มีค่าฝนยาวไปจนถึงเช้ามืดวันศุกร์เลยค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ค่ะท่าข้ามพุนพินสุราษฎร์ธานีค่ะ วันพฤหัสเริ่มมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ บ่ายโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะคะ จากนั้นตีหนึ่งวันศุกร์ขึ้นเป็น แปด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็คาดว่าจะมีฝนตกยาวไปจนถึงเช้าวันศุกร์นะคะ โดยวันศุกร์เสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตกอยู่ค่ะ ส่วนวันอาทิตย์ค่าฝนก็น้อยลงนะคะ ไปกันที่บ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ วันพฤหัสมีค่าฝนในช่วงเย็นค่ะ หก มิลลิเมตรนะคะ ส่วนวันศุกร์วันเสาร์ยังมีโอกาสมีฝนตก วันอาทิตย์ค่าฝนลดลงค่ะ อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันพฤหัสค่ะ ค่าฝนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเมฆครึ้มๆค่ะ ในช่วงเย็นวันพฤหัสมีแค่ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ สี่ทุ่ม หนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ช่วงตีหนึ่งวันศุกร์ค่ะ สอง มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็น่าจะเริ่มมีฝนเยอะขึ้นในช่วงเช้าวันศุกร์ค่ะ โดยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ พวงพรหมคอนเคียนซาสุราษฎร์ธานีค่ะ วันพฤหัสมีค่าฝน สี่ มิลลิเมตรในช่วงเย็นค่ะ แล้วก็สี่ทุ่ม สอง มิลลิเมตรนะคะ จากนั้นก็มีค่าฝนต่อไปจนถึงเช้าวันศุกร์ค่ะ โดยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มีโอกาสที่จะมีฝนตกค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ไม่มีค่าฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ต่ำสุด สิบเจ็ด ค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ไม่มีฝนค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ วันพฤหัสไม่มีฝนมีเมฆครึ้มสลับกับแดดค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ต่ำสุด ยี่สิบสอง ค่ะ วันศุกร์อาจจะมีค่าฝนเล็กน้อยหรือเมฆครึ้มๆค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์จันทร์ไม่มีฝน มีเมฆครึ้มสลับกับแดดค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันพฤหัสไม่มีค่าฝนค่ะ มีเมฆสลับกับแดด อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด ต่ำสุด สิบเจ็ด ค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ไม่มีฝนค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ ไม่มีฝนมีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า ต่ำสุด สิบสาม ค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ไม่มีฝนค่ะ มาที่อ่างทองค่ะ วันพฤหัสไม่มีฝนนะคะ มีแดดเป็นส่วนใหญ่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ไม่มีฝนค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์ฝนล่วงหน้าแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็รอดูคลิปในวันถัดไปค่ะ รายงานสภาพอากาศกันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ